สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลสดๆ ร้อนๆ เลย เป็นภาพจากโซเชียลมีเดียของบริษัทที่ใช้ชื่อว่า Strategy อะครับ ที่ประกาศการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญมากๆ ในคลังสินทรัพย์ของเขา
ค่ะ
สวัสดีครับ เป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่จะมาดูว่าเขาซื้ออะไรเพิ่มนะ แต่เราจะขุดให้ลึกไปถึงขนาดการถือครองทั้งหมดของเขา และที่สำคัญที่สุดเลยคือปรัชญาเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์ที่จะว่าบ้าบิ่นก็น่าจะได้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่เลยค่ะ คือถ้าดูเผินๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเป็นข่าวเดิมๆอะค่ะ บริษัทนี้ซื้อบิตคอยน์อีกแล้ว แต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดจริง ๆ ดูตัวเลข ดูบริบทแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย จะเห็นภาพที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มจากโพสต์ล่าสุดของเขาเลย โพสต์เมื่อวานนี้เอง วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ระบุชัดเจนแล้วว่า Strategy has acquired eight hundred fifty-five B T C for seventy-five point three million at eighty-seven thousand nine hundred seventy-four dollars per Bitcoin ก็คือซื้อเพิ่มอีก แปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ใช้เงินไปประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์
ที่ราคาเฉลี่ยเกือบเกือบแปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญ
ใช่ครับ เกือบ แปดหมื่นแปดพัน
ตัวเลขราคานี้แหละค่ะ คือประเด็นแรกที่ต้องหยุดดูเลย
มันน่าสนใจยังไงครับ ราคานี้
คือเกือบ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญเนี่ย มันไม่ใช่ราคาตอนที่ตลาดซบเซาหรือที่หลายคนเรียกว่าตอนย่อเลยนะคะ นี่คือการเข้าซื้อตอนที่ราคามันยืนอยู่ในระดับที่สูงมากแล้ว มันมันโชว์ให้เห็นความเชื่อมั่นที่แบบแรงกล้ามากๆว่ามูลค่าระยะยาว มันจะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะ
อืม แต่การซื้อตอนที่ราคาสูงขนาดนี้มันไม่เสี่ยงไปไหนล่ะครับ ปกตินักลงทุนส่วนใหญ่จะพยายามซื้อตอนย่อกันใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้ามองในมุมการลงทุนแบบเดิมๆ เนี่ย มันดูเสี่ยงมากแน่นอน แต่สำหรับเขาเนี่ยนะคะ นี่คือการส่งสารที่ดังกว่าคำพูดอีกค่ะ กลยุทธ์นี้มันคล้ายๆกับ Dollar Cost Averaging หรือ ดี ซี เอ ที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ ดี ซี เอ ที่ทยอยซื้อเรื่อย
ใช่ค่ะ แต่พอเป็นสเกลระดับองค์กรใหญ่ ๆ ที่ทำแบบนี้ตอนราคาขึ้นด้วยเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า พวกเขามองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปหมดแล้ว เป้าหมายเขาไม่ใช่การจับจังหวะตลาด แต่คือการสะสมสินทรัพย์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตราบใดที่ยังเชื่อในพื้นฐานระยะยาว ราคาของวันนี้ก็ยังถือว่าถูกสำหรับอนาคตที่เขามองเห็น
อ๋อ เข้าใจเลย คือเป็นการประกาศจุดยืนด้วยการกระทำว่าเราไม่ได้มาเล่น ๆ สั้น ๆ แต่มองไปไกลมาก แล้วการซื้อ แปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญรอบนี้ ถ้าเทียบกับที่เขามีอยู่แล้วล่ะครับ มันเยอะไหม
เรียกว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าทึ่งขึ้นไปอีกระดับเลย ในโพสต์เดียวกันเขาบอกว่า as of twenty-one ten twenty twenty-six we hold seven hundred thirteen thousand five hundred two dollars B T C acquired for some fifty-four point two billion dollars at seventy-six thousand forty-two dollars per Bitcoin.
เดี๋ยวนะครับ
หมายความว่าตอนนี้พวกเขาถือบิตคอยน์ทั้งหมด เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น กว่าเหรียญค่ะ
เจ็ดแสนเหรียญโห เป็นตัวเลขที่จินตนาการไม่ค่อยออกเลยครับ มันใหญ่ขนาดไหนในโลกของ Bitcoin ครับเนี่ย
เพื่อให้เห็นภาพนะคะ บิตคอยน์ทั้งโลกเนี่ยจะมีได้สูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ การที่บริษัทเดียวถือครองไปแล้ว เจ็ดแสน กว่าเหรียญเนี่ย ก็คิดเป็นประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมดที่จะมีได้ในอนาคตเลยทีเดียว
สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆของทั้งโลกอยู่ที่บริษัทเดียว
ใช่ค่ะ ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ถือครองรายใหญ่ที่สุดในกลุ่มบริษัทมหาชน และเป็นหนึ่งในผู้ถือครองรายใหญ่ที่สุดของโลกไปแล้ว
การขยับตัวของเขาทีนึงนี่คือมีผลกับตลาดแน่นอน
แน่นอนค่ะ และตัวย่อหุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ ที่อยู่ในโพสต์ก็ยืนยันชัดเจนว่าบริษัท Strategy ที่เราพูดถึงกันเนี่ย ก็คือ MicroStrategy นั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็คือ MicroStrategy ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง แสดงว่านี่ไม่ใช่กลยุทธ์ที่เพิ่งเริ่ม แต่ทำมาต่อเนื่องจนมันใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็คือ Michael Saylor ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท เขาคือคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางของ MicroStrategy จากบริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า บริษัทพัฒนาบิตคอยน์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วค่ะ
โอ้โห
เขาเชื่อว่าเงิน fiat กำลังเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ และทางรอดเดียวของคลังบริษัทก็คือการเปลี่ยนเงินสด ไปเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งกว่า ซึ่งสำหรับเขาแล้วก็คือบิตคอยน์
แสดงว่าการที่เขาเปลี่ยนชื่อในโซเชียลมีเดียเป็น Strategy นี่ก็คือ การตอกย้ำว่านี่แหละคือกลยุทธ์หลักหนึ่งเดียวของบริษัทไม่ใช่แค่การลงทุนเสริมอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ เป็นการประกาศตัวตนใหม่ และถ้าเราย้อนไปดูตัวเลขอีกนิดหนึ่งนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์
ครับ แต่การซื้อครั้งล่าสุดนี่เกือบ แปดหมื่นแปดพัน
ถูกต้องค่ะ การที่เขายอมซื้อสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองมากๆ เนี่ย ก็เหมือนเป็นการยืนยันกับผู้ถือหุ้นและตลาดว่า เรายังเชื่อมั่นเหมือนเดิม และเรายังซื้อเพิ่ม
อืม เป็นการดับเสียงวิจารณ์ด้วยเงินทุนมหาศาลจริงๆ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่าการกระทำของเขามันใหญ่และชัดเจนแค่ไหน แต่ว่ามันมีอีกมิติหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะดูขัดแย้งกันอยู่นะครับ
ค่ะ จุดไหนคะ
คือปรัชญาที่เขาปักหมุดไว้ในโปรไฟล์ของเขาอะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ยกระดับเรื่องราวทั้งหมดขึ้นไปอีก
ในโปรไฟล์เขาเนี่ยมีโพสต์ที่ปักหมุดไว้ตั้งแต่ปีก่อน เป็นคำคมของ Antoine de Saint-Exupéry ผู้เขียนเรื่องเจ้าชายน้อย ที่บอกว่า "Perfection is achieved not when there is nothing more to add, but when there is nothing left to take away." แปลไทยก็คือ ความสมบูรณ์แบบไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมได้อีกแล้ว แต่เกิดขึ้นเมื่อไม่เหลืออะไรให้เอาออกไปได้อีก
อืม
แล้วเขาก็เชื่อมโยงคำคมนี้กับการทำให้ MicroStrategy เรียบง่ายขึ้น คำถามก็คือ กลยุทธ์ที่เน้นการเพิ่มบิตคอยน์เข้าไปเรื่อยๆ มันจะไปสอดคล้องกับปรัชญาที่ว่าด้วยการเอาออกได้ยังไงกันครับ มันดูย้อนแย้งกันมาก ๆ เลย
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ ตอนแรกที่เห็นก็อาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่คำตอบมันอยู่ที่การตีความคำว่าเอาออกของพวกเขาค่ะ สิ่งที่ MicroStrategy กำลังเอาออกไม่ใช่สินทรัพย์ แต่คือความซับซ้อนค่ะ
ความซับซ้อน หมายความว่ายังไงครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
สัตว์มหาชนทั่วไปนะคะ จะเต็มไปด้วยสินทรัพย์หลากหลายประเภทมาก มีทั้งเงินสดหลายสกุลเงิน พันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้เอกชน กองทุนตลาดเงิน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ครับครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องมีทีมงานคอยบริหารจัดการ
ใช่ค่ะ ต้องมีทีมใหญ่ ๆ มาบริหาร ต้องคอยประเมินความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย ความเสี่ยงด้านเครดิต ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน มันคือความซับซ้อนทางการเงินที่มหาศาล สิ่งที่ Michael Saylor และ MicroStrategy ทำก็คือ การเอาออกซึ่งความซับซ้อนทั้งหมดนี้ แล้วแทนที่ด้วยสินทรัพย์เดียวที่เรียบง่าย และทรงพลังที่เขาเชื่อมั่นที่สุด
อ๋อ เข้าใจละ คือการเพิ่มบิตคอยน์เข้าไป จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการของการลดทอนสิ่งอื่นออกไปนั่นเอง เป็นการเดิมพันทั้งหมดไปกับความเชื่อมั่นเดียว แทนที่จะกระจายความเสี่ยงไปกับร้อยแปดพันเก้าอย่าง
แม่นยำมากค่ะ
เป็นการตีความคำว่าความเรียบง่ายที่ลึกซึ้งมาก คือความเรียบง่ายในเชิงกลยุทธ์ไม่ใช่ขนาด
ใช่เลยค่ะ มันคือการทำให้ strategy หรือ strategy เนี่ยเหลือเพียงหนึ่งเดียวที่ชัดเจนที่สุด การกระทำของเขาจึงสอดคล้องกับคำคมนั้นอย่างสมบูรณ์แบบในมุมมองของเขาเอง
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาลเหมือนกัน การเอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวแบบนี้ ถ้าเกิดตะกร้าใบนั้นมันร่วงขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้นครับ
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงคืออีกด้านของเหรียญที่ต้องพูดถึง ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดก็คือความเสี่ยงจากการกระจุกตัวหรือ concentration risk ถ้ามูลค่าของบิตคอยน์ร่วงลงอย่างรุนแรง มูลค่าของบริษัทก็จะร่วงตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
ก็คือตอนนี้หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ ในตลาดหลักทรัพย์ ก็แทบจะวิ่งตามราคาบิตคอยน์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ แทบจะเหมือนเป็นกองทุน อี ที เอฟ ของ Bitcoin ไปแล้ว แต่มันมีความผันผวนที่สูงกว่าด้วยซ้ำ เพราะมีการใช้เงินกู้มาลงทุนหรือ leverage ด้วย
แล้วเรื่องความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆล่ะครับ มีผลไหม
มีแน่นอนค่ะ นั่นคือความเสี่ยงใหญ่อีกข้อหนึ่งเลย หากมีกฎระเบียบจากรัฐบาลสหรัฐ หรือประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ที่ออกมาเป็นปฏิปักษ์ต่อบิตคอยน์อย่างรุนแรง มันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อมูลค่าสินทรัพย์ที่เขาถือครองอยู่ได้เช่นกัน อันนี้เป็นการเดิมพันที่ไม่ใช่แค่บนตัวสินทรัพย์ แต่เดิมพันบนอนาคตของกฎระเบียบด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
เมื่อมีความเสี่ยงชัดเจนขนาดนี้ แล้วตลาดหรือนักลงทุนมองเรื่องนี้ยังไงครับ มีบริษัทอื่นที่กล้าทำตามแนวทางนี้บ้างไหม หรือว่า MicroStrategy ยังโดดเดี่ยวอยู่ครับ
ต้องบอกว่าพวกเขายังค่อนข้างโดดเดี่ยวในแง่ของขนาดและความสุดโต่งนะคะ ยังไม่มีบริษัทมหาชนรายใหญ่อื่นที่กล้าเปลี่ยนคลังสินทรัพย์ทั้งหมดเป็นบิตคอยน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เขาทำสำเร็จก็คือการทลายกำแพง
ทลายกำแพง
ค่ะ คือเขาสร้างบรรทัดฐานใหม่ทำให้การที่บริษัทมหาชนจะจัดสรรเงินทุนส่วนหนึ่งมาไว้ในบิตคอยน์กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้มากขึ้นในสายตานักลงทุนสถาบัน หลายบริษัทก็เริ่มมีบิตคอยน์ในงบดุลบ้างแล้ว แต่ยังเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับ MicroStrategy ค่ะ
อืม เหมือนแบบว่าเขาเป็นหน่วยกล้าตายที่ออกไปสำรวจเส้นทางใหม่ทำให้คนอื่นเห็นทั้งโอกาสและกับระเบิดที่อาจจะเจอได้
ใช่เลยค่ะ พวกเขาสร้าง Playbook หรือคู่มือให้กับบริษัทอื่นที่สนใจด้วยซ้ำ ทั้งวิธีการระดมทุนผ่านการออกหุ้นกู้เพื่อมาซื้อบิตคอยน์หรือวิธีการจัดการทางบัญชี เขาไม่ได้แค่ซื้อ แต่ยังสร้างระบบนิเวศและความรู้รอบๆ กลยุทธ์นี้ขึ้นมาด้วย
พอฟังทั้งหมดแล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นนี่ไม่ใช่แค่บริษัทที่ไล่ซื้อบิตคอยน์แต่เป็นบริษัทที่กำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดของตัวเอง บนปรัชญาแห่งความเรียบง่าย พวกเขากำลังเอาความซับซ้อนทางการเงินแบบเดิมๆ ออกไปจนหมด แล้วแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เดียวอย่างเต็มตัว ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของคำว่ากลยุทธ์ในโลกธุรกิจไปเลย
มันคือกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมาก ๆ ของการท้าทายภูมิปัญญาทางการเงินแบบดั้งเดิม ที่สอนให้เราต้องกระจายความเสี่ยงเสมอมา แต่นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ บนการกระจุกตัวของความเชื่อมั่น ซึ่งมันจะเปลี่ยนบทบาทของคลังบริษัท จากหน่วยงานที่คอยรักษามูลค่า ให้กลายเป็นหน่วยสร้างการเติบโตเชิงรุกขององค์กรเลยค่ะ
เป็นภาพที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ว่าผลลัพธ์ในระยะยาวของกลยุทธ์นี้จะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราด้วย หากปรัชญาของพวกเขาคือการไปให้ถึงจุดที่ไม่เหลืออะไรให้เอาออกไปได้อีก และพวกเขายังคงเดินหน้าในเส้นทางแห่งความเรียบง่ายนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตจะมีอะไรอีกบ้างในโครงสร้างหรือการดำเนินงานขององค์กรแบบดั้งเดิม ที่พวกเขาจะเอาออกไปจนเหลือเพียงบิตคอยน์เป็นหัวใจหลัก บริษัทในรูปแบบนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะ จะยังต้องมีออฟฟิศไหมจะยังต้องมีฝ่ายอื่น ๆ ที่ไม่จำเป็นอีกหรือไม่
เป็นคำถามที่ชวนให้จินตนาการไปไกลเลยครับ ว่าจุดสิ้นสุดของความเรียบง่ายตามแนวทางนี้ จะไปจบที่ตรงไหนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่มาร่วมเจาะลึกกันครับ สวัสดีครับ